สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชุมชนคนเลี้ยงแกะนะครับ คุณผู้ชมเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมราคาแพะชั่งขุนแกะชั่งขุนถึงในแต่ละพื้นที่ ราคาถึงไม่เท่ากัน นะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาคุยกัน เรื่องนี้เลยซึ่ง มันเป็นปัญหาที่ ผมได้รับสายจาก หลายๆท่านที่โทรเข้ามาปรึกษาว่าอยากจะขายแพะชั่งขุนอยากขายแกะชั่งขุนจะขายที่ไหนดีเพราะว่า ในละแวกที่ตัวเองอยู่ ไม่รู้จักพ่อค้าท่านไหนเลย นะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดกันก่อนในเรื่องของว่าปัจจัยทำไมถึงราคาแต่ละพื้นที่ไม่เท่ากัน เราต้องบอกงี้ก่อนว่า มันมีตลาดปลายทาง ที่ เป็นตลาดชำแหละนะครับ ถ้าในส่วนของ ในประเทศก็จะมีอยู่แถวกรุงเทพหนองจอกมีนบุรีนครปฐม ถ้าเป็นตลาดต่างประเทศก็จะมีทางออกไปทางลาวเวียดนามแล้วก็ทางมาเลเซีย หลักๆนี้ก็จะมีอยู่ สามที่นี้นะครับที่ว่าเป็นตลาดบริโภคกันอย่างจริงจัง สาเหตุปัจจัยที่ทำให้ ราคาในแต่ละพื้นที่ไม่เท่ากัน มีด้วยสองอย่าง หนึ่ง ปัจจัยในเรื่องของ ระยะทาง นะครับ สอง ปัจจัยในเรื่องของ จำนวนซึ่งมันจะสอดคล้องกับระยะทาง นะครับเดี๋ยวเราจะพูดกันในเรื่องของปัจจัยแรกก็คือในเรื่องของ ระยะทาง สมมุติอย่างนี้ว่า คุณผู้ชมเลี้ยงแกะสักห้าสิบตัว แล้วมีลูกช่างขุนที่อายุหย่านมได้แล้วน้ำหนักได้แล้วมาสัก ยี่สิบถึงสามสิบ โล สักสิบตัว คุณผู้ชมจะ เอาไปขายที่กรุงเทพไหมครับ ถ้าสมมุติว่าบ้านคุณผู้ชมอยู่ที่ ขอนแก่นจากระยะทางไปกรุงเทพก็อยู่ประมาณสี่ร้อยกิโลเรามีแกะสิบตัว เราจะ ขับรถ ไปส่ง ที่โรงเชือดเองไหม มันอาจจะได้ราคาแพงกว่าไหมปัจจุบันนี้ก็โลละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทยี่สิบห้าบาทสำหรับแกะนะครับ สำหรับแพะก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยสิบห้าบาทหนึ่งร้อยสิบบาท เป็นอย่างนี้เราจะไปไหมครับถ้าเราไปสิบตัว ตัวละสามสิบโล หนึ่งตัวก็อยู่ประมาณ สามพันหกร้อย สิบตัว สามหมื่นหกพัน เราโดนค่าน้ำมันไปเท่าไหร่ครับ ค่าส่งให้ระหว่างทางค่าด่าน เราจะคุ้มไหมค่าทั้งใบที่บริษัทต้องออกให้ เราแล้วก็ขนแกะจำนวนสิบตัวเนี่ย ไปที่กรุงเทพเราได้ราคาเต็มเลยเราไม่โดนหักเลย นะครับ เห็นไหมครับว่า มันมีค่าใช้จ่ายระหว่างทางที่มันจำเป็นต้องจ่าย ถ้ามีสิบตัวไม่คุ้ม แต่ถ้ามีเยอะกว่านี้ อาจจะคุ้ม ถ้าเราเลี้ยงเอง ไปขายเอง แต่ถ้าอย่างนั้นเราเลี้ยงเองขายเอง ทางโรงเชือดเอง พูดถึงในประเทศไทยนะครับ ในในประเทศเขาก็ต้องถามว่า คุณมีจำนวนให้ เท่าไหร่ แต่ละเดือนคุณก็ต้องไปกำหนดกำหนดโควต้ามาว่าคุณจะส่งให้เขาได้เท่าไหร่ เป็นปัญหาไหมครับ เพราะเรามีแค่ห้าสิบตัว ดังนั้นพ่อค้าคนกลางมันจึงเกิดขึ้นมา ว่าเป็นที่รวบรวมแกะ ให้ได้ ปริมาณเพื่อให้คุ้มต่อระยะทาง แต่กลับกันถ้า ในละแวกที่ เราเลี้ยงอยู่มี คนกลางที่คอยรับซื้อ อาจจะราคาลดหลั่นกันลงไปบ้าง ตามแต่ละพื้นที่ตามแต่ละระยะทางแล้วก็ตามจรรยาบรรณของ คนรับซื้อนะครับ ถ้าเราเจอ ผู้ซื้อที่เป็นมีจรรยาบรรณดี เขาก็จะเอาเราแค่ ห้าบาท สิบ บาท เพราะว่าระหว่างทางการสูญเสียเขาก็ต้องมาทำน้ำหนักเพื่อไปส่งอีกปลายทางหนึ่ง ให้มันได้ตามจำนวนกับคุ้มค่ากับระยะทาง ปัจจัยต่อมาเป็นเรื่องของจำนวน โดยส่วนใหญ่แล้วที่เราใช้กันก็จะเป็นเรื่องของรถกระบะตู้ทึบบรรทุกได้ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ตัวขึ้นอยู่กับน้ำหนัก ของของตัวตัวแพะตัวแกะเรานะครับ แล้วระยะทางที่เขาวิ่ง อยู่ประมาณถ้า เรามาวิ่งมาภาคกลางก็อาจจะอยู่ อยู่โคราชขอนแก่นชัยภูมิอะไรก็ว่ากันไป คนรับซื้อที่เป็นพ่อค้ารายใหญ่ก็อยู่แถวภาคกลาง นครสวรรค์กาญจนบุรีลพบุรี ประมาณนี้นะครับในในส่วนของละแวกภาคกลางกับภาคอีสานที่เราอยู่กันละแวกนี้ ในแต่เที่ยว ค่าใช้จ่าย ยกตัวอย่างว่าขอนแก่นค่าใช้จ่ายนะครับ ค่าน้ำมันไปกลับก็ประมาณ สองพันห้าร้อย ต่อหนึ่งเที่ยว ค่าคนขับรถถ้าจ้างเขาก็ต้องมี หกร้อย เจ็ดร้อย ต่อหนึ่งเที่ยว ค่า อะไรอะ กลางทาง ด่านต่างๆก็อาจจะมีสัก สามพัน สามพันห้าร้อย อยู่ประมาณนี้ ถ้าเขารอบนั้นเขาได้กำไรสัก แปดพัน หมื่นหนึ่งคุ้ม แต่ถ้าเราวิ่งเองจะคุ้มไหมด้วย ปริมาณไม่เต็มคัน นะครับ ดังนั้น พ่อค้าคนกลางจึงเกิดมา เพื่อ อำนวยความสะดวกให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยง เราก็ต้องให้เครดิตเขาด้วย ถ้าเราเจอพ่อค้าคนกลางที่ดีก็ถือว่าเป็นคู่ค้าคู่ขายที่ดี ถ้าเราเจอไม่ดี เราก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงสำหรับคลิปนี้เราก็จะไป ค้นหาพ่อค้าคนกลางที่ดีมีจรรยาบรรณ พึ่งพาอาศัยกันให้เราอยู่รอดกันทั้งผู้เลี้ยง ผู้ซื้อผู้ขาย นะครับ อันนี้เราก็เป็นการแสวงประโยชน์ร่วมกัน ดังนั้นในคลิปนี้ผมเรียนเชิญไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้า หรือว่า เกษตรกรที่รับซื้อขุนเอง ใน ละแวกไหนก็ได้ที่อยู่ในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นเหนือกลางอีสานใต้ นะครับ พิมพ์ ชื่อของท่าน พิมพ์เบอร์โทรของท่าน แล้วก็ อำเภอ จังหวัดที่ท่านอยู่ไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิป ผู้ซื้อเองจะได้เจอกับลูกค้า คนเลี้ยงเองก็ได้เจอกับผู้ซื้อ แล้วเราจะมีความสุขในการเลี้ยงแกะเลี้ยงแพะไปด้วยกัน เดินคนเดียวไปได้ไว ถ้าอยากเดินให้ไปให้ไกลต้องไปพร้อมๆกันครับ